แล้วบอทอีกตัวหนึ่งอะครับ บอทอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
ผมลบ ลบผมลบบอททิ้งไง
อ๋อ
มันลบบอทได้
เฮ้ยแล้วแล้วนี่อะไรอะ โอ้โหพระเจ้าพระเจ้าเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะแต่นี่มันก็เร็วดีนะคือคือมันเก็บเร็วอะถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่มันจะเก็บเร็ว
มึงเห็นหน่อยสัตว์
เคลียร์แล้วครับคุณอาครับตอนนี้ผมกำลังเก็บเพชรลาย diamond อยู่แล้วครับผมเพชร
ตาเปียกตาแฉะคือเนี่ย
เพชรนินจินดาเยอะขนาดนี้โอ้โห รับ
ไม่เก็บกด F
แม่งพัง
ไอ้น้องหลุดเลย
อ้าวน้องครับไปแล้วครับ
เก็บเก็บ
หลุด
มา
ครับเข้าใจครับหลุดครับ โอเค see you next time ตอนนี้ไม่สนใจครับก้มหน้าก้มตาเก็บอย่างเดียวครับไม่ต้องสนใจอะไรครับรอบข้างมันไม่เป็นไรครับ
คิดผิดแล้วน้องนี่มึงเกิดกับกูมึงออกไม่ได้
อ้า
ออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้
โอ้ยชิบหายแล้ว ช่วยด้วย
ผมบอก
ตังยังขึ้นไม่หยุดเลยครับคุณอาร์มครับ
เดี๋ยวมันก็หมดมันมันลวนไงมันเก็บเยอะเกิน
<laughs> แล้วมันลวนโอ้โหตังมันขึ้นไม่หยุดเลยครับคุณอาร์ม
ไปชั้นดาดฟ้าไปชั้นดาดฟ้าเลยไปชั้นดาดฟ้าเลย
โอเคครับ ทางนี้ yeah yeah bitch เจอทางขึ้นแล้ว
ใครต้องการกระสุนกระสุนไหม
โอเคมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวต้องรอว่าคำสั่ง
อุ้ย
escape มันจะให้ไปตรงไหน
อ่ะฮะ
มันจอดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน
ตรงนู้นเหรอ
โอ้สี่สิบเมตรโอ้ผมไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผม
อาร์มครับคุณอาร์มครับรอด้วยครับ
นี่วิ่งเลย
ไฟไม่รอเนี่ยอ้าว ไปแล้ว
มาช้าไปแล้วมึงมาช้าไปแล้วมึงมาช้าไปแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ยแล้วตังก็ขึ้นไม่หยุดเลยครับรวยเละ
มันล้วนมึงเก็บไปกี่อันอ่ะจำได้ไหม
โอ้ย แบบแบบเยอะมากคือตอนตั้งแต่ ตอนที่เก็บจนถึงตอนเนี้ยมันยังไม่หยุดเลยอ่ะอ๋อตรงนี้อ้าวชิบหายแล้ว โอ้โหต้องลงไปยังไงเลยทีนี้เวนเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คุณอามขอบคุณมากครับน้องครับใจดีมาก
พี่อดทนไว้นะ
ช้า เห็นไหมไปนู่นแล้วไปไหนรอด้วย
ไปแล้วชิบหายสัส
แต่ของผมไม่ไม่ต้องอันนั้นอ่ะของผมมันกดมันกดปุ่มลัดได้เลยอ่ะกดปุ่มลัดแล้วมันได้แล้วมันได้ทีละพัน
อ๋อ เฮ้ยเขาถ่ายไป
นี่มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเข้าเร็ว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 ไปเลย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 
เอา
อ้าว
เออ
เดี๋ยวผมตายก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่ไม่ต้องมาช่วยครับไม่ต้องมาช่วยขอให้ผมตายเพราะ
ด้วยความที่เราเป็นคนดีฮะ โอ้
ผมเป็นตัวถ่วงอยู่ดี
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นดิครับ
อ่าดู
พูด พูดได้กินใจมากครับโอ้เล่นซะใจอ่อนเลยแต่ยังไงเราก็ต้องไปด้วยกันครับผมมาถึงขนาดนี้ไปด้วยกันตายด้วยกันครับ
มึงบอกน้องให้มันขึ้นมาไว้ชั้นดาดฟ้าเลยได้ไหมอ่ะให้มันขึ้นมาชั้นดาดฟ้าเลยอ่ะขึ้นมารอชั้นดาดฟ้า
พี่ไปครับ
เออนะครับรีบมาชั้นด่านฟ้าเลยนะครับผมเฮ้ยปลดล็อกซีเมนต์
เลย
Are you ready yet เวลหกสิบนะครับ
พี่ครับพี่ไปครับพี่ไป
ไปไหนล่ะเอ๊แต่ก็
ไม่ยากสำหรับผม
ไม่ ไม่มีปัญหาอ้าว เงี้ยว
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว
เราเอาไปช่วยเร็วคุณอาม
Thank you ครับพี่
เร็วทันไหมเนี่ยทันไหม
เร็วเร็วเร็วขึ้นมา Let's rock and roll guy ว้าว
คุณดูว่าได้กี่พันคุณดูว่าได้กี่พัน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้เวลขึ้นครับโอ้โหหกห้าหกห้าหกหกโอ้โหโอ้โห เวลอยู่ที่หกหกนะครับผมโอ้โห